ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมาตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจน้ำภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทณัฐศักดิ์ ชาวนาสายผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและมอบหมายให้พลตำรวจตรีสารุตแขวงโสภารองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้นำคณะข้าราชการตำรวจในสังกัดทำกิจกรรมจิตอาสาณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ด้วย วันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นประธานพิธีเปิดโครงการสร้างสรรค์สื่อรณรงค์เมาไม่ขับเชิญชวนสถาบันการศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเข้าร่วมเป็นเครือข่ายในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านการประกวดคำขวัญและภาพยนตร์สั้น Motto and Movie ภายใต้แนวคิดเมาไม่ขับโดยมีพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์สว่างงามผู้บังคับการตำรวจจราจรรองผู้บังคับการตำรวจจราจรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีณห้องประชุม เจ็ดศูนย์หนึ่ง ชั้น เจ็ด วิทยาลัยการตำรวจกองบัญชาการการศึกษา โรงพยาบาลพญาไทสามจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในวันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ลาน โอ พี ดี ชั้น หนึ่ง และศูนย์สุขภาพเด็กชั้น สี่ โดยเนรมิตพื้นที่ให้กลายเป็นสนามเด็กเล่นผ่านกิจกรรม Kids Fun Challenge เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางร่างกายอารมณ์และการเรียนรู้ของเด็กๆอย่างรอบด้านภายในงานออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับพัฒนาการตามช่วงวัยเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการเล่นเสริมทักษะและความคิดสร้างสรรค์นอกจากนี้ยังมีการแสดงโชว์มายากลพิเศษโบโซตัวตลกมาแจกลูกโป่งซึ่งได้รับความสนใจจากเด็กๆเป็นอย่างมากอีกทั้งยังจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพสำหรับเด็กเพื่อให้ได้เรียนรู้ควบคู่ไปกับความสนุกเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างมีความสุขและรอยยิ้มพร้อมรับขนมและของรางวัลมากมายจากผู้ร่วมสนับสนุนซึ่งสร้างความประทับใจให้กับทั้งเด็กและผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง พัทยา แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การแข่งขันกอล์ฟรอบคัดเลือกระดับประเทศ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบหก Natural Qualifier ณ สนามสยามคันทรีคลับโรลลิ่งฮิลล์พัทยาจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมาปิดฉากลงอย่างเข้มข้นโดยเอพริล ชนกนันท์ อังกุละเสรณีนักกอล์ฟสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดสระบุรีคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก